ด้านนายสกุลเล่งหลักกุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงและนายเอกยังอภัยณ songkhla ในอำเภอเบตงพร้อมด้วยภาครัฐภาคเอกชนรวมพิธีปล่อยขบวนแห่พระในงานเทศกาลกินเจอำเภอเบตงนะครับเชื่อมสัมพันธ์ไทยมาเลเซียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณหน้าวัดโพธิสัตโตเจ้าแม่กวนอิมเบตงเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีการแห่องค์พระของศาลเจ้าต่างๆในพื้นที่ของอำเภอเบตงและขบวนเทพเจ้าจากประเทศมาเลเซียขบวนมาส่งสิงโตมังกรไปรอบเมืองเบตงและก็ย่านเศรษฐกิจนะครับซึ่งพิธีดังกล่าวเนี่ยจัดขึ้นตามความเชื่อและก็ความศรัทธาของชาวจีนที่อาศัยอยู่ในอำเภอเบตงและจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียด้วยนะครับรวมถึงศิษยานุศิษย์ของทั้งสองประเทศมีมาส่งเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยชีวิตครับรวมพิธีทรงเจ้าแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พิธีทรมานร่างกายด้วยการใช้สิ่งของมีคมแทงตามร่างกายด้วยนะครับ
นายกเทศมนตรีเมืองเบตงก็บอกว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวจีนทั้งในอำเภอเบตงแล้วก็มาเลเซียเพื่อให้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นการสืบทอดประเพณีถือศีลกินเจงดทานเนื้อสัตว์ปฏิบัติธรรมรักษาศีล
ครับ
มีชาวจีนจากประเทศมาเลเซียเดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งก็นับเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้กระเตื้องขึ้นมากด้วยนั่นเองค่ะ